รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
みんなはどうなの？なんだか
สวัสดีครับพระแพงวันนี้มางานโออิชิคอสเพลย์
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เราแต่งตัวเป็นตัวสไตล์อะไร
เป็นลูกะค่ะ เป็นตัวการ์ตูนในเรื่องของ Vocaloid ค่ะ
เป็นแบบว่าชุดนี้ดูมาดแมนแล้วเท่มาก
เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเท่นิดนึง ตาม <laughs> สไตล์แล้วก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลง ชอบฟังเพลงค่ะ ของลูกะตัวนี้นะคะ
คือในตัวเรื่องนี้ก็คือเป็นสไตล์การร้องเพลงที่แบบ
ใช่ น่าจะเป็นของตัวนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นของอียิปต์มั้งคะไม่แน่ใจ
แล้วเห็นแล้วแบบใส่วิกสีชมพูด้วยเปลี่ยนไปเลย
ใช่วิกสีชมพูทีเดียว คือแบบเปลี่ยนมากครั้งนี้คือเป็นครั้งแรกของชีวิตที่ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้มาก่อนนะ
แล้วแบบว่าความรู้สึกเป็นยังไงได้แต่งคอสเพลย์
มันก็ตื่นเต้นนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แต่งได้นี่อะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะมันสนุกมากกว่าค่ะ
เห็นวันนี้ได้แบบว่ามีเดินแบบด้วยแล้วรู้สึกเขินอายไหมที่แบบว่าคนดูมาเยอะขนาดนี้
ก็ในระดับหนึ่งเราตื่นเต้นค่ะแบบอายไม่อายแต่ตื่นเต้นเพราะว่าทุกคนนี่คือแบบว่าเป็นคอสเพลย์แล้วก็แต่งคอสเพลย์ไม่รู้ว่าแบบเขาจะตลกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราได้เลือกชุดนี้เองหรือเปล่าครับว่าต้อง request มาเลยว่าต้องเป็นตัวการ์ตูนนี้
ก็มีให้เลือกหลายตัวแล้วเราก็เลือกตัวนี้มาค่ะก็เลือกเป็นของตัวลูกะแทนค่ะ
เห็นแบบว่ามีไฟด้วยมันแบบโอ้โหอลังการมากเลยชุดวันนี้
มีไฟ ร้องเพลงเปิดแผ่นเป็นดีเจอะไรอย่างงี้ค่ะ
เหมาะกับสไตล์ตัวแบบพระแพงเลยนะ
ก็ค่อนข้างจะเหมาะเพราะว่าจะดูเท่ๆเป็นชุดหนังแล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบฟังเพลงร้องเพลงเหมือนกันในตัวการ์ตูนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบว่าคือแบบว่าใช้เวลาในการแต่งตัวแบบนั้นนานไหมครับของพระแพง
อันนี้ไม่นานค่ะแป๊บเดียวคือที่เห็นเนี่ยเหมือนจะเยอะนะแต่จริงๆมันแป๊บเดียวเอง จะยากก็ตรงผมเนี่ยค่ะเพราะว่าต้อง
หนักนะ
มันผมยาวต้องค่อยๆสางค่อยสางอะไรเงี้ยก็ฝากพี่ๆน้องๆที่ชอบคอสเพลย์ก็ลองแต่งตัวสักครั้งหนึ่งเวลามีกิจกรรมดีๆของคอสเพลย์ก็ลองแต่งตัวดูบ้างเพราะมันก็สนุกดีแล้วก็ได้สังคมใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยแล้วกันแล้วก็เป็นการที่เขาเรียกว่าทำเวลาว่างเกิดประโยชน์ด้วยค่ะ
泣けるよ。好きだよ。